อยาก
ทักทายสบายดีนะคะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
ปีที่ขึ้น
ทักทายเอฟ
เอาอยู่จ้ะ
ซีอยู่ทุกมองทุกบอน ตอนนี้ป้าเมาจะลาบเทาตอนเที่ยง เทานี่ต้มซุปเหียบห้อยสีมันก็เป็นแบบนี้
มันไปหาไกลสิหา มีดิ
อันนี้ปลาทู
เออ
ปลาทูก็
เอาคือบ่แวะเอาขนาดแต่มาผม
แกะเอาเนื้อ แกะเอาเนื้อมันใส่ถุงยาง
มา บ่แวะเอา
เมื่อไหร่จะไปเอา
แบบนี้เลย
ดูแต่แต่ ดูไปดูมาก็
ใส่ เอาใส่เบิดเลยมันสิได้นัวๆแซ่บๆปลาปลาทูสี่หาโตใส่เบิดเลย
อยู่บ้าน
สามสีแซ่บนะคะ
ไปเอา
มาถึงขั้นตอนปรุงอาหารนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไป ใส่แป้งนัวลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วก็ใส่เยอะๆหน่อยจะได้หอมๆ เกลือยังบ่ต้องนะคะ
โอ้ยหามือ เสียงเอ็นกับขวเพียพวกเพีย
คน คนให้เข้ากัน
เจ็บตึงบะท้องใส่นี่ก็ได้
คนให้เข้ากันแล้วก็สิใส่เครื่องลงไป เครื่องก็เยอะเยอะ โอ้ถอยออกมาเนี่ยเนาะ อยู่ใกล้เลยเฮ้ย โอ้ยบ่ได้ต้องใส่มือ ต้องใส่มือยุบ มันหลายนะมันสิขวำ อาตุตาแสบตาหนัวแท้นี่ เครื่องปรุงก็หลายอย่าง ผักหอมเปรย์ผักหอมป้อม แล้วก็ใบขิง
โอ้ยแต่ห้องปอกสิ
ใส่เบิดว่าแต่คอให้หอมแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หมักเลียนไหม้หมักแข้งหมักเขือ
หมากลี่ไม่
หมักลิ้นฟ้า
เออ ว่ามันเป็นเหรียญ
<laughs> เต้ยตึกเอิ้นกระบเถือก
กินกะบ่
ป้าตาแสบไปเลย
หมากลี่ไม่
อันนี้โบแมนเท่าสดเด้อ เท่าต้มมัน ต้มสุกเยียบห้อย แล้วก็ปลาทูลงไปโอ้ยสมัติเป็นตาแสบแต่เบิ่งซิมก่อน ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จางหรือเค็ม
บักรัดไปเอากับเด็ก ที่กระตาเขาไปเอา
อืม
พาลุงชนนะ วางเกี่ยวกับหน้าเจง
แต่เกลือก่อนหน่อยหนึ่ง
เขาเอามาละ
มันจาง
กับบักวี
ได้หน้า
ในบ่อนี่
หน้าลุงทนเด้ น้องลุงผูกนี่
นี่ตกไปเอาในบ่อนะ
เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดลงไป
น้าบอกนี่สิ
นี่ไปเอาทางงาน
เฮ้ย
ถ้าพายไผ่
เฮ้ย หั่นใส่รถบ่ลูกโดด
เดี๋ยวแต่ให้จะกัดกัด
แซ่บแซ่บ
พายไปหามพายเขาบอกแอร์บอกมึงพายไผ่
น้องบนใหญ่น้องน้องลุ่มนะ
สมาแซ่บมันนัวแท้อันนี้ มันนัวย้อนหยังย้อนปลาทูเด้อ
น้องบักใหญ่น้องบักแอร์หันเลย
แซ่บอันนี้
น้องตาแซงบูนหรอมา
ทางทางแว ทางลงหน้าลุงเฉิดได้
โอ้ยน้องอันน่ะ
ทางโรงแรมลุงสุดไทย
แซ่บแซ่บ กับข้าวมือนี่มีสองอย่างทอดไข่กับลาบเทา ลงมือรถเด้อ เอาบ่วงตักเอา ยิบหยาบห้ามกระแบ่งออกไปหาก็ได้ ป้าโถ มึงดูนี่
หรือไม่คง
อืม
ว่าสันกระทำคือให้
คักคักคัก มาเฮ้ยเท่าตู้เย็นตู้กินบ้าง มันโออยู่บ่
ตัวเอาเมียแต่นั่นแหละ
เอาไอ้จะพูดแล้วแต่ยำอีแพงไปเอาให้ เอ็งว่ายังคักอยู่เลย
พอพอกินอยู่
เงียมคือเดือดปีน
อืมเขาขับไหลมาจากผู้หญิงเนาะ
หืม ไหน
ถ้าหื้อเดี๋ยวคนได้เองเห็นน่ะ
อืม ของไผ่น่ะ
จ้ะ
อุ่นอยู่หรือของแอร์
โมแมนเขาอ่อนเอาผู้เขาผู้
อืมของแม่เว้ย หน้าเขาจะบ่ทันแล้วเด้อเฮ้ย
ชิมมึงละ
เอาไม่ไว้เพราะ
โอ้ยคือดำแท้
แซ่บอยู่ไป
เขาบ่ได้สบายตัว
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน มื้อนี้เฮามาสี่คนมื้อนี้
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง
เฮามาสี่คนมากินข้าวน้ำพ่อลูกสี่เด้อ
บายดี
<laughs> พ่อลูกสี่แต่พกมาคนเดียว
บายบายลุง
โพน จนจนบ่ไปโรงเรียนอันนี้นะซาเลือด
อืม
อีหลาก็บ่ไปเช้านี่เฮ้ย
อะไรเนี่ย
บ่อยากไปละหาเรื่องว่าว่าตื่นสวย
ถามจีกับผมมีไพ่มาไม่แต่บ่าวแก้วยี่ติดนี่แหล้วมา
<laughs> ก็เลย
แม่นบ่หาม
ก็เลยว่า
แม่นบ่
ที่ว่ามิกมิกมิกตัวชื่อใหญ่นี่กะ
ฮะ
มิกมันตัวตัวชื่อใหญ่นี่กะอยากได้มิกใหม่
เว้าไปแล
อ้้าวก็ซื้อเอาปีกหน่อยสิให้สิ
วบาดนี่
วันนี้
อึดบ่
ตัวชื่อใหญ่นะมาในคู่ประกวด
มีตัวหนังสือหน่อยแห่งบืดแหละ
อืม
มีตัวหนังสือใหญ่มันหายาก
ในเฮือนก็มีนะ
ตัวซื้อใหญ่ด้วยมันจึงเห็นชัดเจน
อืม
อืมมันแห่งก็งามแล้วตัวหนังสือใหญ่มันคือปากกานี่
อืม
มันคือ
วันนี้คู่ประกวดเห็นว่า
แม่น้อยแม่สิงามเนาะ
อืม โอ้ยมันหาเรื่องเว้าน้องเอ้ยอย่าไปเสือ
ไป
อีหลาคือกันแหละอีหลานอนตื่นสวย บ่คือบ่ปลุกน้องว่าบอกน้องบุม โอ้ยคันอยากไปเป็นหยังสิบ่ทันเด้น้องบุมมันว่าคงบ่อยากไป
อืม
บ่อยากไปละหาว่าว่าตื่นสวยแท้ทันอยู่
อืม ไปเอามาแข่งขันไปโรงเรียนบ่
อืม
น้ำก็ไม่กันบ่ได้ไปตอนแรง
ไปหลี ไปหลีโรงเรียนมันก็ม่วนแต่ว่าลูกเอ้ย
ยันหาวน้ำอยากขับรถไถนะอันนี้นะเบิ่งนะ พอขับรถไถมาหน้าแล้วอยากมา
แต่นอนอยู่กับ กับพี่ขึ้น
<laughs> นอนอยู่กับผู้ที่ มามาพี่น้องมา สดรับเท่าแซ่บๆ
การหาเอาไปโรงเรียนจำนางวันเนาะ
อืม
นอนอยู่กับผู้พี่ด้วย
อาหารบ้านเฮาประมาณนี้แหละ เบิดหากระตำมะคุงแกงหน่อไม้ ปิ้งปลาทู ปิ้งหมูไปซะแหละ
อืมหมดจุดหมายคม
ห้ำกระเบิงที่ตอนบักใหญ่นะ
อืมมันไปจอนกับห้ามกับว่าเอา
มันแตก
ฝนตกอีกแล้ว ตกห้ำผ่อนเข่าเร็ว สามสี่ห้ำสามสี่เปียก
โอ้นอกจากเรียกว่ายังแตกค่ะ
มัดเขาไว้ยายอยู่เต็ม ให้หน้าอยู่ฝนตกลงมา ตอนบ่ายกินข้าวแล้วสิไปขน บ่ทันซ้ำ ทั้งนักกล้องไผ่แห้งก็แห้ง โห จนมืดกึบทีบเบิดเลย อืม แนมจนบ่เห็นหลังคา หลังคาสีส้มก็ได้หลังคาวัด นครไผ่ แนมไปฮอดบ่เห็นซ้ำ ฝนตกหมอกเบิดทีบ เห็นแต่หลังคา พ่อใหญ่ขมวนมันสีขาวเนาะ โอ้ยฝนเอ้ยจะเหมือนใจร้ายกับเศร้าหน้าค่ะ
ก็ ไปเลย เอาไปเมื่อไหร่ไม่รู้ว่า
พอน้องเนตรในกระตาป้านะ
เรียกเขาบ้า
ป้าดำนอน
ต้องที่ไปบอก
อืม อืมเรื่องเก่า
เบิดคำสิว่า
เรื่องเก่า
อ้าวผู้ตัดก็ตัดบ่ถอยเอาอยู่ตาตาอัดอยู่ ตัดเขา เอาคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุข พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มือนี่ได้อีกชุดหนึ่ง
ยังอีกสุดหนึ่ง <laughs> สุดที่สองได้บางใดนี่นะ ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนี่สุดที่สอง
นี่ย้ายใหม่
เออ สุดที่สามมาอีกแล้วพอน้องเนตรว่ะโอ้ย ฮะ
มองเที่ยงเก่าจะบอกนะ
บ่แม่นลูกอันน่ะเที่ยงพ่อใหญ่สม